สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Fuel นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นล้อที่ดีนะครับมีราคาในบ้านเรา นะครับล้อ Fuel บางตัวเบิกใหม่วงเป็นหมื่น นะครับ4วงนี่คุณกำเงินไปเลยครึ่งแสนนะครับตอนนี้ผม turn มาให้กับพี่ๆที่ใช้งานรถกระบะรถ SUV รุ่นใหญ่นะครับพวก6รูทั้งหลายแหล่ใส่ได้หมดยกเว้นนาวาร่าเทอร่าเท่านั้น นะครับฝา นะครับเขียนเลยชัดเจนนะครับ Fuel นะครับ ล้อตัวนี้ถ้าท่านใดไม่เคยรู้จักแบรนด์ตัวนี้ลอง search ดูก่อนได้นะครับล้อเขามีราคา นะครับเป็นล้อที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับ ตัวนี้ นะครับอย่างแรกเลยนะครับ โอเคนะครับให้ดูขนาดก่อนนะครับตัวนี้เป็นขอบ20นะครับ กว้าง9นะครับกว้าง9นะเดี๋ยวผมให้ดู offset นะครับตัวนี้ offset นะครับอยู่ที่20นะครับ offset อยู่ที่20นะครับ ก็เป็นล้อแบรนด์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับที่ขอบล้อเขียนเลยนะครับ Fuel นะครับเป็นล้อแท้แบรนด์เขาแน่นอน นะครับเอาไปใส่กับพวกรถ Vigo Fortuner นะครับ Revo D-Max MU-X Titan Pajero ได้หมด นะครับราคาถูกกว่าเบิกใหม่เกินครึ่งนะครับสนใจสอบถามมาได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ